กลับมาพบกับทำนายฝันเลขเด็ดค่ะ สำหรับผู้ที่ฝันว่าท้องนะคะ ทายว่าท่านอาจจะกำลังรอการตัดสินใจจากใครบางคนอยู่ การตัดสินใจนั้นจะทำให้เกิดผลดีกับท่านนะคะ แต่ในการตัดสินใจเราต้องไตร่ตรองว่าสิ่งที่ตัดสินใจไปนั้นถูกหรือควรกระทำไหม สำหรับเลขนำโชคของคนที่ฝันว่าท้องนะคะ ก็มีเลข หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ ห้าเก้า หนึ่งเก้าห้า หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ เก้าหนึ่ง ค่ะ ความฝันและทำนายฝันนะคะ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชมด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ